ผมแม่งซวยแต่เช้าเลย เอาของมาส่งไปรับ หมอเป็นระเบิดอีก
ตีได้ต่อยอ่ะ
ผมไม่รู้พี่
ให้รถมาตีไป
รถรถใหม่อยู่แล้วพี่มาจับได้ยังไงอ่ะมันยังไม่ได้ป้ายทะเบียนนะพี่แล้วมาหาว่าของเป็นระเบิดอีกเป็นยาบ้าอีก อันนี้อันนี้ของนะครับ
เขาสงสัยเขาไม่ได้กล่าวหาว่านี่แค่สงสัย
อันนี้แยก แยกอ่อนนุชนะครับไลฟ์กันให้ดูเลยครับ รู้พี่แต่ว่าผมก็บอกพี่แล้วว่าป้ายทะเบียนผมตามแล้วมันยังไม่ได้
ไม่ไม่แล้วมีใบซื้อขายมาลูก
ก็มีแล้วไงพี่
ไหนอ่ะ
นี่ให้พี่กันไปแล้ว
ดูดูใบซื้อขาย
ครับ
ใบซื้อขาย
ใช่พี่ยังหาเรื่องจับอีกอะ
เขาไม่ ขายครับเดือนเดือนสองอ่ะเดือนกุมภาพันธ์มันเกินไปแล้วอ่ะ
เออก็จับไปแล้วติดเข้าไป
ไม่ใช่ผมไม่ตามพี่รถก็เดิมๆผมแค่ป้ายทะเบียนอันนึงมันไม่หนักหรอกพี่ แต่มาหาเรื่องจับอะ โหแม่งโคตรสุดยอดเลย อ่อนนุชซอยปากซอยอ่อนนุชห้าสิบห้านะครับ
เขาไม่ได้หาเรื่องจับหนู
พี่หาเรื่องจับ
หนู
ตั้งแต่เรื่องนาฬิกาแล้วพี่
หนูจะคิดอย่างนั้นเนี่ยหนูไม่ติดเป็นป้ายเนี่ยไม่ได้หาเรื่องนะ
แล้วทำไมผมไม่ผมไม่ติดถ้าเกิดพี่เป็นรถใหม่พี่เป็นตำรวจพี่ยังไม่ได้ป้ายทะเบียน
หนูฟังสิฟังสิฟัง
พี่ก็สามารถขับไปไหนก็ได้
ฟังก่อนสิฟังไอ้การไม่ติดเป็นป้ายตำรวจเขาก็ต้องจับแต่ว่าแต่ว่าแต่ว่าแล้วเอง
ผมรู้ครับแต่แต่มันยังไม่ได้ไงพี่
เองอ้างว่ายังไม่ได้แต่ยังไม่ได้เราก็ต้อง
ไม่ได้อ้างไม่ได้อ้างไม่ได้อ้างพี่
ก็ยังบอกว่ายังไม่ได้อะ
ก็ใช่ยังไม่ได้พอร้านยังไม่ส่งไงพี่ผมตามแล้วแต่ยังไม่ได้จะให้ผมทำไงอ่ะ
รถใครลูกรถใคร
แม่ง รถผมครับ
รถตัวเลยเหรอ
ใช่ครับเมียเป็นชื่อเมียออกให้
เดี๋ยวผมออกไปสั่งไปก็จบแล้วไปนะออกไปถ้าไม่ออกนะเดี๋ยวมีปัญหาคราวนี้
ผมก็ขอแล้วเพราะด่านเนี่ยผมก็ไม่โดนนะพี่ผมก็เอาอันเนี้ยให้เพราะ
เนี่ย เดี๋ยวผมจะออกไปสั่งให้คุณ
ผมออกสมัครใจว่า
ถ้าคุณคุณจะเสียไม่เสียก็เรื่องคุณ
ไอ้นี่
ผมออกไปสั่งข้อหาไม่ติดแผ่นป้ายทะเบียน จบ
แล้วอย่างนี้รถออกมาใหม่ก็โดนทุกคันเลยพี่ โดนนะครับ
เขามีระยะเวลาอยู่หนูเว้ยไม่ใช่ว่าสี่เดือนถึงถึงจะถึงจะ
อ้าวแล้วถ้าเกิดมันไม่ได้ขนส่งมันช้าผมทำยังไงอะพี่
เขามีระยะเวลา มีระยะเวลา
ให้ผมทำยังไงครับถ้าเกิดของมันยังไม่ได้พี่ ให้ผมทำยังไง พี่พูดดิ ไม่ใช่เอาข้อกฎหมายแม่งปัญญาอ่อนมามาใช้กับผม
ใช่ก็ก็เราไม่มีใบขับขี่แล้วเราจะให้ทำยังไงอ่ะ
ใบขับขี่มีพี่
ไม่ไม่ใช่เราไม่ติดเป็นป้ายนะตำรวจ
อ้าวแล้วถอยรถออกมาวันแรกแล้วไม่ได้ป้ายทะเบียนโดนจับเลยป่ะพี่
เหลืองเอาไปสั่งไปเลย
โดนจับเลยป่ะครับ พี่อธิบายให้ผมฟังหน่อยดิ พี่อธิบายให้ฟังหน่อยดิประชาชนน่ะเขารับฟังอยู่เดี๋ยวอย่างเงี้ยดังแน่ๆพี่ ผมไม่สนใจหรอกจะเสียค่าปรับเท่าไหร่อ่ะแต่มันไม่ใช่อ่ะ โหสุดยอดเลย เขียนมาเลยพี่ผมไม่ตั้งใจ แต่ไม่ใช่มาเขียนแบบข้อหาปัญญาอ่อนอะไรเงี้ยพี่กรรมกรรมมันมีนะพี่ถ้าเกิดพี่ขูดรีดประชาชนกรรมมันมีนะ
พี่ยังดีของพี่ยังเป็นใบสั่งของผมถ้าเป็นใบอะไรก็ไม่รู้เขียนเรา
ใช่พี่ ทะเบียนมันยังไม่ได้
แล้วไม่
แล้วจะให้ทำยังไงอ่ะ เราก็ตามแต่ไม่ใช่มาเขียนข้อหาปัญญาอ่อนอะไรเงี้ยพี่
ไม่ ของผมว่ามันเป็นใบแบบตีหลอกอ่ะ ได้นะคือ
สอนอประเวศนะครับ แม่งซวยแต่เช้าเลยจริงๆตรงสี่แยกเลยแล้วตั้งตั้งด่านตรงสี่แยกคือมันไม่สมควรสี่แยกไฟแดง คือไม่มี ไม่มีอะไรให้ผมเลย แล้วมาหาว่าของนี้เป็นยาบ้าผมก็เลยต้องขออนุญาตแกะก่อนแล้วซึ่งของมันจะเสียหายแล้วใช้ผมทำยังไงครับ ฝากไปด้วยนะครับ ฝากทุกคนแชร์ด้วยนะครับ ซึ่งรถผมแค่ไม่มีแผ่นป้ายทะเบียนแล้วแม่งเสียเวลามากฮะ เสียเวลาจริงๆ คือรถถอยมานานแล้วแต่ยังไม่ได้ป้ายทะเบียนก็ตามไปแล้วแต่มันยังไม่ได้แล้วมาเขียนว่ารถไม่ติดแผ่นป้ายทะเบียนอย่างนั้น รถถอยออกมาวันแรกก็ต้องมีป้ายทะเบียนเลยหรือเปล่าครับ หาเรื่องจับจริงๆเลย คือไม่มี การยืดหยุ่นอะไรให้ประชาชนเลยคือแบบ จะเอาเงินอย่างเดียวครับคือหิวว่าพูดง่ายๆขณะตำรวจยังอธิบายไม่ได้เลยว่า อย่างนี้รถวันแรกออกมาก็ต้องมีป้ายทะเบียนแล้วเหรออะไรอย่างเงี้ยครับ นั่นแหละ